สำหรับท่อนโซโล่นะครับที่จะเป็นลูกรัน pentatonic นะครับอยู่แถวๆเนี่ย3สาย2สายล่างนะครับผมจะแนะนำ3เพลงของ Loso นะครับเพลงแรกก็คือเมื่อกี้เลยครับเคยรักฉันบ้างไหม ให้นำลูกตรงนี้นะครับมาลองฝึกดู ความยากของมันนะฮะก็คือการกลิ้งนิ้วตรงนี้ นะฮะเวลาที่เราเล่นเร็วๆ มันจะมีทาง pick ด้วยแล้วก็บังคับความสัมพันธ์มือซ้ายมือขวาด้วยจะค่อนข้างยากนะฮะเพลงต่อมานะครับชื่อเพลง Rock and Roll นะ ผมจะนำลูกตรงนี้มาใช้นะครับซึ่งก็จะเป็นท่อนขึ้นในการโซโล่นะครับโซโล่กลางนะที่จริงมันจะเป็น มันจะถอยไปเรื่อยๆนะครับผมเคยเล่นไว้แล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะอันนี้เอามาแค่นี้ อันนี้ก็จะมีการกลิ้งนิ้วนะครับ2สาย นะครับอย่าลืมว่าเราจะต้องกลิ้ง ตรงนี้ ให้โน้ตมันชัดๆเป็นเม็ดๆนะครับถ้าเราไม่กลิ้งเลย เห็นไหมโอ้โหซาวคนละเรื่องกันเลยนะฮะ ต่อมานะครับท่อนนี้จะค่อนข้างเร็วนะอยู่ในท่อนโซโล่กลางเพลงคน2นะครับ ก็จะเป็น3สายนะครับ B minor pentatonic นะเริ่มที่ดันสาย2นะครับแล้วก็มันจะมีการดันสาย3ตรงนี้จะค่อนข้างยากเลยเพราะว่ามัน speed ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับแน่นอนครับหลักๆคือดันสายต้องแม่นแล้วก็ เนี่ยการกลิ้งนิ้ว เสียงรบกวนเนี่ยระวังแล้วก็ฝึกช้าๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม ยังไงก็เราฝึกดูครับ3ท่อนนะเคยรักฉันบ้างไหม Rock and Roll แล้วก็คน2ครับ เราฝึกซ้อมดูครับ